เฮ้ยได้
ได้ไหม
ไม่เอาไม่ได้
ก็จะได้แบบไม่มีคนเข้ามาไงก็เพราะผมน่ารักให้กับคุณคนเดียวไงได้ไหม ไม่อยากให้ใครเข้ามาอยากแบบน่ารักให้กับคุณได้เปล่า แต่ถ้าไม่ได้ก็บอกนะ ไม่เป็นไรครับ
ก็เป็นแบบนี้แหละแบบนี้ก็น่ารักอยู่แล้ว
อ๋อ ก็โอเคครับคำตอบชัดเจนผมน่าจะทำแบบนี้แหละ
เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ย
มา
เอาพี่แอร์เอา อืม ลงมาพี่
คืออะไรอะเพื่อนเพื่อนเขาเหรอ
จนมาเห็นกับตา
<laughs>
จนพาใจมาเจ็บ
คืออะไรอะ
โชค เงียบทำไมลูก อากาศเงียบไหม เอา อะไรนี่
อันนี้ใครอ่ะฮัลโหลครับ เดี๋ยวครับ
หนูเหรอคะ
อ๋อน้อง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 ไอเธอร์มั้งมา
อ๋อ
ลูกน่าจะลูก
<laughs>
เออ
ได้แคปอะไรมาครับ
ได้ครับ เหมือนเดิมเลยแคปทอง
อะไรนะ
แคปสีทองเหมือนเดิมเลย
อ๋อแคปสีทอง
วันนี้น่าจะประมาณเที่ยงคืนก็ลงแล้วครับ คืออะไรอะ ม้าเขาอ๋อ หมาม้า เขาไม่ทักทายหมาม้าเหรอ
ดับดับพี่ดับ
กระเป๋า1022
พาเจดกลับที
โห
คิดดูนะแค่หม่าม้าเรียกเจสว่า
ได้มาตั้ง1,000โอ้โห อันสุดท้ายแล้ว
พี่โอทำอะไรพี่เลิฟ
ครับ
ตีอะไรพี่ชาย
พี่ ดูของไอ้นี่ไว้ก่อนตีไม้อ่ะ
วาย ตีจะตีบวกห้าเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
หืม
5 ที ครบแล้ว
ขาดแล้วขาดเลย
ตอนนี้ได้โบปินมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าต้อง
ลองเช็คดูก่อน
เอ้า
กดคลิกในโต๊ะก็ได้นะดูปากฉลามอ่ะ
สองคนนี้คบกันแล้วเหรอครับ
พี่โย
ตอนนี้ ขาด EXP 800อ่ะเอ้ยมันไม่ได้ขาด800ดิมันน่าจะขาดอยู่ประมาณ300
เออ
เอ้ยพี่เกียว
300เหรอ
เอ้ยพี่แบ่งได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อุ้ยพี่โย
กระเป๋าอะไรครับ
ครับเหมยลี่
คอมครับพี่ เรากระเป๋าอะไรครับ
สวัสดีครับ
กระเป๋าอะไรครับ
พี่เกียวมีเพชรกับเหล็กขายไหม
คุณโตเกียว
มีกระเป๋า1022ค่ะ แป๊บนึงนะเหมยลี่
ขาดเลยครับ
ไม่ขาดเงิน150,000เลยอ่ะ
อ๋อขอให้บอก
ขอให้บอก ก็ต้อง ทดแทนบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ เขารู้สึกผิดอ่ะ ที่ให้เงิน
กระเป๋าเลขอะไรครับ
กระเป๋า1022ครับ แกจะขึ้นแล้วนะ
ครับผม
ไปแล้วนะทุกคน
พี่แกมีเพชรกับเลขายไหม
มีครับมีครับเดี๋ยวพี่เอาให้ใช้เอาเท่าไหร่อ่ะ
ได้ เอาเพชร101เอ้ยเอาเพชร แป๊บนึง เพชร25เหล็ก 101
เฮ้ย มีวุฒิแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไวจังอ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาของให้น้องก่อน ไมลี่กระเป๋าอะไรเอาเพชร100เหล็ก100ใช่ไหม
เอ้ย เพชร25ครับเอ้ยเพชร50
เพชร 50 1022
เลขอะไรพี่ เท่าไหร่
ไมลี่กระเป๋าอะไรอ่ะ
1373
1373 50หรือ100แล้วนะ เพชรอะ
50ครับ 50
เพชร 50แล้วก็เหล็ก
200ถึงไหมพี่
แป๊บนึงนะพี่มี100เดี๋ยวไปเอาฮะมันอ๋อแป๊บนึงนะ อันไม่ครบ200ว่ะ อันนี้สินะ199เอ้า มานี่แล้วไป กระเป๋าหนึ่ง หนึ่งอะไรแล้วนะ
1373เหล็ก เลทเท่าเลท 200ใช่ไหม
ไม่ ไม่ต้องให้เมื่อกี้ให้มาแล้วเหรอให้ตังค์มาเท่าไหร่
ยังพี่ยังไม่ได้ให้หนูจะให้เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเอาไม่เอาพี่มีเยอะมากพี่มีเยอะมาก
โอ้ หนูจะตีวงหนึ่งไม่รู้ติดไหมเนี่ย
ดีเลยขอให้ติด
มีคริปโตไนท์อยู่ประมาณ3อันอะ หนูเติมไป
ขอลองขอลองมีดหน่อยได้ไหมว่ามันคมหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะได้ได้ครับได้มา ให้ปล่อยอนิเมะเหรอหรือว่าอะไร หรือว่าอะไรครับ
นี่
พี่เกียว
คะเขาว่าไงเขา
มีเซรามิกกับโกไหม
เซรามิกคืออ๋อมีเอาเท่าไหร่
คิดตันโกเอา21
เซรามิกเอาเท่าไหร่อ่ะ
เซรามิก เลขอะไรอุ้ยทำไมเปิดฟังไม่ได้
ทำไมอ่ะอ๋อเขาจะรี
เอ้า โอ
ประเทศแล้ว
้
เฮ้
โอ้หนูจะได้ตีเนี่ย
อย่างนี้ก็ ชุบไม่ได้ดิ เอาแล้วไอ้นี่เข้าช่องเลย
เดี๋ยว ชุบให้ครับเดี๋ ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
โอเคค่ะโอเคครับ
พี่แก้วหนูจะตีอ่ะมันเปิดต่อไม่ได้
เดี๋ยว ไหนมานี่มาดิมา อ๋อมันเปิดยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยว พรุ่งนี้ไหม พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเอาของที่พี่
หลังนี้พี่เข้าไหม
น่าจะไม่เข้าแล้วน่าจะไปพักแล้วอะไม่
พรุ่งนี้หนูไม่อยู่
แน่ใจอะ
เอ้ยเดี๋ยวหนูหาซื้อเอาก็ได้ไม่เป็นไรมันขาดนิดเดียว
มาเอากับพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาเอาเข้ามาให้ก็ได้ อยู่ใช่ไหมอยู่ใช่ไหม
หุย อยู่
โอเคโอเคได้ได้
พี่เติมไปกี่ล้านเนี่ยพี่
โอ้ยร้านอะไร ไม่ได้รถกับเขาเลย ไม่รีบไป เลยไหม ยังไงเราก็ตีไม่ได้
ได้แต่หนูเข้ามาตี มันรีกี่นาทีอะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
น่ารีแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียว
งั้นเดี๋ยวพี่เอาเข้ามาให้นะหลังรี
ได้เลย
เจอกันครับ
เจอกัน
มาเร็ว
ไปไหนครับไปไหน
ไป ไป อยู่เอารถไปเก็บไหมไม่ต้องเอารถไปเก็บหรอ
อ๋อไปครับไปไป
เอ้ยก็มีอาวุธแล้วนะ
เก่งมากครับเก่งมาก หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเก่งมาก
ธรรมดา เดี๋ยวแกจะเอาของทุกอย่างมาคืนให้ในวันที่ขายของได้
ครับผมไม่เป็นไรไม่ต้องรีบก็ได้ครับแบบเข้าใจครับเข้าใจเพราะเราขึ้นแกงด้วยไงไม่ต้องรีบก็ได้ผมชิวๆช่วยเฉยครับเห็นแบบเรามีไฟไง
เดี๋ยวพวก
จะได้เติมให้กับแกงไง
อืม แค่นั้นแหละเดี๋ยวจะรีบเอามาคืนให้เลยพรุ่งนี้คืนหมดแน่นอน
ผมไม่ต้องรีบก็ได้ครับผมไม่ได้รีบขนาดนั้นอ่ะมันเล็กน้อยครับเล็กน้อย
อยากดูต่อ <laughs> เก็บไว้ดูวันหลังดีไหมคะ